ทางบ้านเขาแยกไม่ออกว่าคนไหนออฟสเตฟัสหรือคนไหนปายปายโลก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ทำไงอะทีนี้
แยกไม่ออก
แยกไม่ออกไม่รู้จะทำไงแล้วทีนี้
ทำไงอะเนี่ยออฟเตดเป็นคนยังไงวะ
เวลาออฟเตด จะขี่รถขับรถมันมันขี่ไปปั๊บมีคนตัดหน้าปุ๊บออฟสเตด
เออ เชี่ยเชี่ย เชี่ย
ถ้าสมมติมี
เป็น มึงเห็นเสียงรถดิ นี่นะ
อันนั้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 น
อ้าว
มึงอันนั้นรถเบรก
ไม่ได้มาด้วยกันเขาเขาตัด
เอาไม่ได้ไง
อ้าวนะ
เดี๋ยวนะความหมายพี่ปายเขาตัดหน้าแล้วเมื่อกี้
ตัดหน้าโอเคอ่ะ
เอาต้องต้องทำไงวะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาเอาใหม่เอาใหม่ทีนึง
สายตาสั่นพร้อมนะ กูไม่รู้กูจะเข้าตรงไหน
คือแอนแอนเนี่ยมันแอนมาละ
แอนมาแล้ว
แอนเอียง
เอียงเนี่ยคือ
มันปาดหน้าละโอเค
โอเค มึงเสียงเอียดได้นิ่มนวลซะเหลือเกิน
เอา
โอ้ย
อันนี้ อันนี้อันนี้ไม่ใช่รถละ
อะไร
หมาหมา
แล้วมึงไม่เอียงเหมือนเดิมวะ
โอ้เหมือนเดิม
เออ เฮียเฮียเฮีย นี่ครับบอกอ๊อฟครับ อย่าไปนั่งนะมันเด็ดขาดเด้อ
แล้วคราวนี้ถ้าสมมติตั้งสมาธิอยู่กับพี่ๆหน้าเวทีปุ๊บไหนลองลองไปหันไปหาพี่ๆหน้าเวทีปั๊บแล้วคราวนี้มีคนจะสะกิดออฟสเตฟัสเอ้ย
เฮีย
มันเป็นคำอุทานอัตโนมัติ
ไม่ได้มีอะไรนะครับขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
อยากอยากฟัง original ไหม
ผมอ่ะ
เอารถรถปาดหน้ามา
อันนั้นอันนั้น
เอาลองดูดิลองดูสิ
อันนั้น
รถรถขับมาเนี่ยผมไม่สงสารหรอกครับเฮ้ยผมไม่โมโหมาแล้ว
อันนั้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 น
เดี๋ยวนะ อันนี้น่าจะคนแก่ขับแล้วกูจะไปด่าเขาทำไม
คนแก่ขับรถไม่รู้เรื่องนะ
อ๋อ
ปาดหน้าไง
โอ้
ปาดเบาๆไม่ได้ปาดเหมือนวัยรุ่น
เป็นดูคนเป็นคนแย่ไปเลยทีนี้
เอ้าคิดใช่ว่าน้องด่าคนแก่นะนี่นะ
อ่ะ ด่าคนแก่อีกเอาด่าแบบไอ้วัยรุ่นนี่มันแว้นๆดีกว่า
มันกลับบ้านหมดแล้วมันดึก
เอาคนแก่ใช่ไหม
คนแก่ออกออก
เอาเอาวัยรุ่นเถอะ
อันนั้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 น
เอาปาดหน้า
นั้นนั้นนั้น
โอ้ย
อันนี้รถมันจะ
เป็นคุณคุณจะโมโหไหมฮะ
นี่คือปาดหน้ามึงแล้ว
ปาดหน้าก็โอ้ไปเถอะลุงไปเถอะ
นี่คือ ไอ้ออฟมันขี่รถมาสองร้อยเหยียบสองร้อยกว่าแต่ลุงแกค่อยๆขับเนี่ยอันนั้นนั้นนั้น
เอาวัยรุ่นเอาวัยรุ่น
เอาไปรุ่นเถอะไปรุ่นไปรุ่นบนรุ่นต้องบวชมึงแล้วกูคนแก่
ไอ้เหี้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันด่าใครวะ
มันด่ากูในคลิปมึงสิล่ะ
ด่าวัยรุ่นด่าวัยรุ่น
ที่กูถิ่มมันอ่ะ
ด่าไม่รู้ อ๋อ
เอาอีกไหม
พอแล้ว
มันมี คำอุทานเยอะแยะเลย
เออ
วัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งมา
อ๋อ
เอา อะไร
ไอ้ตัวนี้มันไม่รุ่นว่ะ
เอามันไม่นุ่น
เอ้าวัยรุ่นต้องมึงละวัยรุ่นต้องมึงเพื่อน
วัยรุ่นวัยรุ่น
ขับรถเหรอ
เอออ๋อ
ไอ้สัตว์เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
มันด่าใครวะ
มึงอาจจะเป็นวัยรุ่นมันเลยกล้าด่าไงเดี๋ยวลองคนแก่ตัดหน้ามันดูว่าจะกล้าด่าไหม
เราคนแก่สิคนแก่คนแก่
อันน่ะ
อ่ะคนแก่มา
น่ะ นั่นน่ะเสียงราคานะคนแก่มักราคา
ปาดหน้าปุ๊บเอาแดงไปเปิดประตูปุ๊บอ้าวเฮ้ยลุง
มึงตีคนแก่
มึงทำยังไงให้ลุง
ฮะมึงตีคนแก่เนี่ย
ตีคนแก่เลยวัยรุ่นไม่สู้สู้คนแก่
โอ้
คือคำเมื่อกี้น่ะนั่งไปด้วยกันที่มีคำหยาบพูดขึ้นมารู้ไหมครับไม่ใช่แค่ออฟเตดพูดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็พูดเหมือนกันครับ
เออเออเออ
เชี่ย
เห็นไหม
เอาเอา
เป็นคำอุทาน
มึงก็บอกสิล่ะ
อ่ะ
นั่งรถก็บักนี่เด้อระวังเด้อมันเชี่ยอยู่บัดมือบัดเป็นนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วมันก็จะเชี่ยไม่ได้ไปแค่มือไม่ได้ไปแค่ปากเด้
อ่ะ
เชี่ย
เป็นคนตื่นตัวตลอดเวลา
ดีนะที่เรานั่งไปด้วยเชี่ยปั๊บจับปุ๊บไป อ๊อฟใจเย็นน้อง
ตื่นตัวตื่นตัว
เอออืม
แต่จะดีหน่อยเวลารถติดจะเยอะไปช้าๆ
อืม
อ่าเวลารีบๆเนี่ยไปเร็วเวลาตื่นตัว
อ่า
เอาไอ้ลุงมาแล้วมึงมานี่
เนี่ยเนี่ย